ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็มาอยู่ที่หน้ารามนะฮะตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานลอยไป ที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ มหาวิทยาลัยเปิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งโอมเรียนจบที่นี่นะครับ3 ปีครับผม อันที่จริง2 ปีครึ่ง แต่ว่าปีสุดท้ายไอ้ครึ่งเทอมสุดท้าย ติดดีหนึ่งตัวครับ ผมก็เลยเรียนจบ3 ปี แล้วก็อีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ได้รับทุนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับ นี่ฮะตอนที่โอมมาถึงเดือนสิงหาผมก็ไปเป็นวิทยากรให้กับน้องๆที่ รามคำแหงม.ราม 1นะครับ ความสุขความสำเร็จที่คุณสัมผัสได้ไม่อะไรครับผมครับ เดี๋ยวโอมไปกราบพ่อกันนะครับพ่อคุณครับ รามคำแหงนะครับ ที่กรุงเทพครับผม วันนี้โอมไปธุระที่เอเจนซี่นายแบบนะครับไม่ใช่นายแบกฮะแบก บ่อยอินเตอร์นะครับ ก็เลย อยู่ใกล้ๆที่นี่จากทาวน์อินทาวน์นั่งรถกระป๋องมาแป๊บเดียวเองนะครับ ก็มาถึงที่รามคำแหงนะครับพอดี นัดเพื่อนไว้เย็นๆนะฮะก็เลยขอมาเดินเล่นแล้วก็มากราบพ่อก่อนนะครับโอมเรียนจบที่นี่ครับ3 ปีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ พาดูบรรยากาศที่นี่นะครับ สำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์รามคำแหงหรือว่า มีคนที่ยังไม่เคยมาที่นี่ไหมฮะ เมื่อย้อนไปปี 2536 ครับ ผมจบ จากม.ปลายที่เชียงรายก็มาเรียนต่อ ที่ รามคำแหงเลยฮะ นกครับ สวยงามไหมครับ นี่คือภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้โอมถ่ายสดๆเลยนะฮะ เวลา 5 นาทีผ่านไปหลังจาก 5 โมงเย็นนะครับ เพิ่งไปเอเจนซี่มานะฮะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศแวะมากราบพ่อครับผม ได้กลิ่นธูปนั่งที่นี่นะครับ พักผ่อนชิลๆ บรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้าสวยงามมากนะฮะ ยังไม่มืดนะครับ อากาศไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวแน่นอนไม่หนาวอยู่แล้วนะครับ กรุงเทพครับ ที่นี่กรุงเทพฮะ ได้ข่าวว่าทางเหนืออากาศเริ่มหนาวหมอกลงตอนเช้าแล้วนะฮะ อากาศเปลี่ยนยังไงดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจคุณด้วยนะครับ แข็งแรงเข้มแข็ง ต่อสู้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำให้โอมนึกถึงตอนที่โอมมาเรียนที่นี่นะครับ รหัส 3336รหัส 37 ครับผมจบปี 39 รับปริญญา ปี 39 นะครับ นึกถึงตอนที่เรียนจบจะไปทำอะไร ชีวิตจะเป็นยังไง จะไปอยู่ที่ไหน วันนี้ความรู้สึกนั้นโอมกลับมานั่งที่เดิม กลับมายืนที่เดิมของพี่นาหรือเปล่าครับเอาไม่ใช่นะฮะ ก็เลยทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ กับวันเวลาที่ผ่านไปเราได้คิดและทำอะไรบ้าง แล้ววันหนึ่งเราได้ทำในสิ่งที่ฝันทำตามฝัน ฝันไม่เคยทำร้ายใคร แต่ว่าหากว่าเราไม่ทำตามฝัน ฝันนั้นอาจจะทำร้ายว่าทำไมเราถึงไม่ทำแล้วก็ทำไมทำตามฝันไม่ได้นะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะไม่ได้ฝันเว่นเวอร์นะครับ ฝันในสิ่งที่คิดว่าตัวเองต้องทำได้แล้วก็ทำให้ได้นะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับ มีน้องๆหลาย ๆ สถาบันส่งข้อความหรือว่าจะ ส่งข้อความมาถามพี่โอมนะครับ ยินดีตอบ ทุกคำถามนะฮะ ขอบคุณชาตินักเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจุดธูป9ดอกนะครับ มากราบพ่อขุนรามคำแหง ที่มหาวิทยาลัย Ramkhamheang กรุงเทพนะครับ